โอเค ไม่มีพินหักเนาะ อุ๊ย มือชน โอเค ใส่ CPU แล้ว เรียบร้อย ต่อไปอะไรดี RAM SSD SSD ก่อนเนาะ ขอถาดแม่เหล็กหน่อย ต้องแกะพลาสติกเลยเนาะ นี่ตรงนี้หยิบยาก แน่นมาก เงาบังแสง ก็มีนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ต้องขันน็อตไหมเนี่ยไอตัวนี้ โอเค สิงลมเสร็จต่อไปก็แรมเนาะ คู่2กับ4ร้อย แรมเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่เครื่องเลยเนาะ เรียบร้อย 9 ตัว แล้วก็เป็น อะไรอะ power supply อะ CPU 2 เส้นเนาะ12 โวลต์ใช่ไหม การ์ดจอ เหมือนกันเลย ด้านไหนก็ได้แหละ เข้าแล้วมั้ง 24 พิน เมนบอร์ด CPU 2 เส้น SATA Molex 1 อัน ไว้ต่อพัดลม โอเค เดี๋ยวประกอบเข้าคอม แค่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเสียบปลั๊ก ต่อไปก็เป็นการ์ดจอนะครับ นี่ตัวพระเอก โอเค เปิด power supply แล้วไฟขึ้น หวังว่าจะไม่ลืมเลยนะ ลองเปิดดูเลย เฮ้ย เปิดติดทุกคน ไฟข้างหน้าคอม เอ้า ไฟหลังคอม แล้วก็ไฟแรม ไฟ CPU การ์ดจอ เมนบอร์ด เนี่ยพัดลมข้างหลังนี้ ไฟมันดับ โอเค บูตขึ้น BIOS แล้วนะครับ เป็น B580 Ryzen 7 9800X 3D RAM 32 ตัว DDR5 2 ตัวนะ A2 กับ B2 4,800 MHz เดี๋ยวต้องไปเปิด AMD Expo ให้เป็น 6,000 เนาะ จริงมันต้องเป็น AMD Expo เนาะ แต่มันมีโปรไฟล์ XMP ให้ว่ะ ก็อุณหภูมิ 47.5 เลยเหรอ ก็อันนี้เป็น WD กับ Klevv ถูกต้องนะ เจอ 2 ตัว แล้วก็เมื่อกี้ผมไปเจอวิธีเปิดไฟ เนี่ยครับผมลองเปิด อันนี้เป็น Silent Mode ใช่ไหม พัดลมมันไม่มีไฟไหม แต่ว่าผมเลือกโหมดอื่นแล้วไฟมันขึ้นว่ะ Standard ไฟมันกระพริบ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ Full Speed ก็คือไฟมันก็ปกติเลย สว่างเลย โอเค เดี๋ยวลองเข้า Windows กัน เข้า Windows ได้แล้วนะ แล้วเปิด CPU Z ขึ้นมา บอร์ด ASRock นะ แต่ CPU Z ไปของ MSI ก็เป็น 8 X3D ครับผม 5.2 กิก ต่อไป Mainboard ASRock B580 ถูกต้องเนาะ แล้วก็ RAM 32 ตีไป 3,000 2 อันก็ 6,000 RAM โอเค DDR5 6,000 วงเล็บ 3,000 ถูกต้องนะ คือ XMP 6,000 ที่เราเปิดไว้ NVIDIA 5070 Ti โอเค มันเจอนะ Driver การ์ดจอก็ล่าสุดละ ก่อนเปลี่ยน อัปเดตไปแล้ว ต่อไปดู GPU Z 5070 Ti ไอ้ ROP นี่แบบ 96/280 นี่ถูกปะเนี่ย ไม่หายใช่ไหมไม่แหว่งเนาะจำไม่ได้มันเท่าไหร่ VRAM 16โอเค ทุกอย่างน่าจะปกติครับผม เกมแรกนะครับ Black Myth Wukong นะครับ ก็เป็นเปิด DLSS เนาะนี่ทำไมเป็นภาษาจีนเนี่ย อันนี้ frame gen อันนี้ปิดนะ ผมไปเอารูปไปแปลภาษามา อันนี้คือปิด อันนี้เป็น low latency นี่เปิดไว้เป็นภาษาจีนวะอาจจะต้องลบเกมลงใหม่ ก็เปิด Ray Tracing นะฮะ Ray Tracing เต็มเลย Preset เป็น Cinematic หมดเลย โอเค นี่คือเปิด DLSS เนาะ แล้วก็ปิด Frame Gen Apply เฟรมประมาณ 59 58 59 นะฮะ ประมาณ 60 นั่นแหละ นี่เป็น 2x 3x 4x อันนี้คือเปิด auto ถ้าอยากได้แบบกี่เท่าก็มาเลือกเอาเนาะ แต่เราลองเปิด auto ไปก่อน วันนี้เปิด frame gen auto เฟรมพุ่งแบบ 200 กว่าเลย เป็นของ DLSS นะ แต่ถ้าเฟรมจริงก็ประมาณนี่แหละ 50 แสดงว่าถ้าเปิด auto มันก็คูณ 4 ให้เราดิ ใช่ไหม แต่มันกินการ์ดจอเต็มร้อยแล้วอะเราไปเกมต่อไปประมาณนี้เนาะ ครับผมต่อไป Dragon Dogma 2 นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผมเก็บตังค์อัปเกรดคอมนะดู setting Full HD เปิด frame rate เต็มเลย เปิด VSync อันนี้ VSync ไม่ใช่ อันนี้ frame rate นี่ VSync แล้วก็ DLSS Quality ตอนนี้ปิด Frame Gen นะฮะ เปิด Low Latency ก็นี่กราฟิกก็เป็น High หมดเลยนะ อันนี้คือเต็มสุดละ ไปดูกันเป็นไง นี่อยู่กลางเมืองนะ เมืองที่มีปัญหาที่สุด โอ้ได้ประมาณ100เฟรมเลยว่ะโคตรดี ลองเปิด frame gen ดิ โอเค เราลองเปิด frame gen เนาะ save โอเค save แล้ว โอ้เฟรมพุ่งไป 200 เลย มัน delay เปล่าไม่รู้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเกมต่อไป เกมต่อไปก็ Sekiro นะฮะ ปรับกราฟิกสูงสุดหมดเลยโดน cap ไว้ 60 frame rate เนาะ แล้วก็ไม่ได้กินสเปคอะไร เสียดายอ่ะ มันได้เกมได้คนเดียวไม่น่า cap frame rate 60 เลย แค่นี้แหละ เกมต่อไปเลย เกมต่อไปนะครับ Elden Ring ครับผม Full HD Ray Tracing ปรับสุด Setting ที่เหลือก็ปรับสุดหมดเลย Elden Ring ก็เป็นเกมที่โดน cap frame rate นะ 60 อันนี้ก็ 60 นิ่งๆไม่อาจจะไม่มี frame drop แล้วมั้ง <laughs> มันจะ drop ตอนไหนไม่รู้ ต่อไปก็ Elden Ring Nightreign นะ Full HD นะ กราฟิกปรับสุดหมดเลย เกมนี้ก็โดน cap frame rate อีกแล้วใน 60 60 นิ่งๆ นะ แต่ว่ามันจะมี frame drop บ้างเวลาเราเล่นไป หวังว่าจะไม่ drop แล้วนะทุก From Software ชอบ cap frame rate 60 ต่อไปเกม Dishonor ภาค 2 นะฮะ เป็นเกมเก่าละ แต่ว่าผมชอบนะ Preset ก็เป็น Ultra หมดเลยนะครับ ผมจะปิดแค่ Motion Blur กับ Depth of Field เฉยๆนะ ที่เหลือเปิดเต็มหมดเลย เฮ้ยสวยจัง ก็มัน cap เฟรมที่ 120 นะ ก็น่าจะ 120 นิ่ง ๆ เลย ต่อไปก็ Lies of P นะครับนี่กราฟิกปรับสุดหมดเลย แล้วก็เปิด DLSS Quality นะฮะ เป็น Full HD frame rate ตันที่ 240 เลยนะภาพสวยเลย เกมต่อไปนะครับ Ghost of Tsushima นะครับ เป็น Full HD ลบรอยหยักภาพด้วย AMD Super Resolution นะ แล้วก็ปิด Frame Gen ส่วนกราฟิกก็ปรับสุดหมดเลยนะครับ ปิด Vignette กับ Motion Blur หรือเปล่าวะหรือว่า Motion Blur เปิดอยู่ประมาณนี้เนาะเฟรมประมาณ 90 เฟรมเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิด Frame Gen ดีกว่าครับผมลอง Frame Gen เป็นของ DLSS เนาะโอเค พอเปิด Frame Gen แล้วประมาณ 150ถึง160ยังตอบสนองดีอยู่ ประมาณนี้เนาะ The First Berserker Khazan นะครับ เป็น Full HD เราปิด Limit Frame Rate ไว้เนาะให้มันพุ่งมาเลย กราฟิกก็ดันสุดให้หมดเลยนะฮะ ปิด Motion Blur ก็เป็น DLSS เนาะ Quality DLSS Quality นะฮะ นี่ปิด Frame Gen อยู่ Reflex Boost โอเค ไปดูกันว่าเป็นไง โอเค เราอยู่ใน hub นะฮะ อยู่ใน hub เฉยๆเฟรม 220 เดี๋ยวเราเปิด frame gen ไหมมันจะพุ่งไปเท่าไหร่ อ๋อ มันเปิด frame gen ไม่ได้นะทุกคน กดแล้วมันไม่ได้วะ ให้เราเกมอื่นเลย เกมต่อไปเลย โอเค เกมสุดท้ายนะ Monster Hunter Wilds เป็นเกมที่ไม่ Optimize มาให้เรานะ โดน review bomb ไปตอนนี้ Full HD เนาะ โอเค เปิด DLSS นะ เป็น Quality ปิด Frame Gen Ray Tracing High นะครับผม กราฟิกอันนี้ก็เปิดสุดหมดเลย โอเค frame rate อยู่ที่ประมาณ 101นะทำไมมันหันขึ้นฟ้าดิ จะได้เห็นเลขชัด ประมาณเนี่ย100เนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองเปิด frame gen ไหมครับผมลอง frame gen คูณ 4 เลยเนาะ มันจะได้สักเท่าไหร่328 โอเค มี latency หรือเปล่าไม่รู้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด เล่นเกมได้ปกติ สวยงาม